วันใดวันหนึ่งเขาทำสมาธิได้ บวกกับการได้สดับผู้เจ้าบอกเขาจะไปเกิดเป็นเทวดาที่เป็นอริยบุคคล แล้วหลังจากตายก็จะปรินิพพาน นี่คือประโยชน์ของการได้สดับในคำของตถาคต
เขาบอกโอ้ยผมยุ่งประชุมทุกวันเลยทำงานไม่มีเวลาว่างเอาเวลาที่ไหนมาฟัง
ก็พวกนี้ทำงานลืมตาย นะ จริงๆแล้ว ความรู้ที่จำเป็นเร่งด่วนที่สุดของมนุษย์คืออริยสัจสี่ เร่งด่วนยิ่งกว่าการดับไฟที่ไหม้ผมบนศีรษะ หรือไฟที่กำลังลุกไหม้โพรงเสื้อผ้าเธออยู่ ผู้เจ้าถามสาวกจะทำอะไรถ้าไฟกำลังลุกไหม้โพรงเสื้อผ้าสาวกบอกรีบดับผู้เจ้าบอกอย่าพึ่ง มารู้อริยสัจสี่ก่อน ด่วนไหมด่วนกว่า เพราะนั้นโยมต้องรู้ว่าชีวิตโยมเนี่ยอะไรเร่งด่วน จริงๆแล้วถ้าโยมไม่มาเกิด ในบ้านในเมือง โยมก็แค่เกิดแล้วก็รอตาย โยมไปเกิดในป่าก็แค่เกิดรอตาย เช้ามา ก็ไปหาผักหาหญ้ามากินเพื่อให้ชีวิตดำรงอยู่ ดวงอาทิตย์ตกโยมนอนรอดวงอาทิตย์ขึ้นตื่น แล้วก็ทำอย่างนี้ไปจนกระทั่งตาย แต่พอโยมมาอุแวะอุแวะเกิดในเมือง โยมก็เริ่มถูกสอนให้เข้าโรงเรียน ต้องเรียนต้องจบมหาวิทยาลัยต้องเป็นด็อกเตอร์นะ ต้องมีงานทำนะต้องหาเงินได้นะเสร็จแล้วโยมก็เกษียณเป็นคนแก่นอนอยู่บ้าน นะจะตายแล้วเอ๊ะแล้ววิชาแก้ความตายจะทำยังไงไม่รู้สิ มัวเพลินอยู่ในโลกลืมไป60 ปีใช่ไหมเพลินไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ระหว่างทำงานโยมก็ถูกโลกธรรมกระทบ มียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภสรรเสริญนินทามีสุขมีทุกข์โลกธรรมแปดกระทบโยมให้เกิดความทุกข์อยู่ตลอดเวลาเลย นะกว่าจะหมดทุกข์ได้ก็เกษียณหมดเรื่องทำงานมาเจอเรื่องครอบครัวอีกใช่ไหมลูกหลานมันอย่างนั้นอย่างนี้โยมก็ยังมีทุกข์ไม่หยุด ยังไม่มีวิชาแก้ทุกข์เลย เนี่ยทำงานลืมตาย พระเจ้าจึงบอกความตายนี่ไม่รับประกันให้กับใครนะพรุ่งนี้อาจตายก็ได้ เย็นนี้อาจตายก็ได้ ไม่มีความแน่นอน คนที่มาใส่บาตรที่วัดอาตมาใส่บาตรเสร็จเดินข้ามถนนไป นั่งพักที่ร้านค้าเส้นโลหิตในสมองแตกตายนะแม้ตายแมบๆเลยเนี่ยใช่ไหมไม่มีอะไรแน่นอนเนี่ย ดังนั้นอย่ามัวเพลิน บางทีเราคิดปรุงแต่งวันโน้นวันนี้เดือนนั้นเดือนนี้จะทำนั้นเย็นนี้ตายทุกอย่างจบเลยโยมไอ้ที่ปรุงแต่งไว้ไม่มีราคาหมดราคาไปเลย จะส่งลูกไปเรียนไปเมืองนอกนะจะทำเงินเท่านั้นเท่านี้จะได้ยศได้ตำแหน่งหมดราคาหมดเลย ตายแล้ว แล้วตายแล้วได้อริยะหรือยัง ยังนี่ไงปัญหา อย่างน้อยโยมเอาตัวให้เป็นอริยะก่อนโสดาบันเอาเตี้ยสุดก่อนเนี่ยเตี้ยสุดจะโสดาบันเนี่ยนะ หรือสร้างเหตุเพื่อความเป็นโสดาบัน คือการที่พระเจ้ารับประกันว่าภพหน้า บรรลุธรรมแน่นอน คือเหตุอะไร ฟังคำตถาคตหนึ่งเนืองโยมฟังไปเนี่ยวันนี้กลับไปฟังเลยอานาปานสตินะโสดาบันอะไรต่ออะไรเนี่ยฟังไป หรือโหลดแอปพลิเคชันไปก็ได้ มีหนังสือทุกอันซีดีทุกอันดีวีดีทุกอันอยู่ในแอปพลิเคชันนะลงไปในมือถือในแท็บเล็ตของโยมฟังได้ตลอดเวลา เหตุปัจจัย4อย่างก่อนถึงโสดาบันและรับประกันการบรรลุธรรม คือฟังคำตถาคตหนึ่งเนือง จนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น โยมต้องฟังบ่อยๆแล้วมันจะพูดตามได้ แล้วจะนึกในใจนึกได้ แล้วจะแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ คือเข้าใจ สี่เหตุปัจจัยเนี้ยถึงโยมจะยังไม่เป็นโสดาบันพระพุทธเจ้ารับประกันว่าต่อให้ขาดสติเวลาตายคนคนนั้นก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดา และในภพของเทวดาเขาจะบรรลุธรรม นะ นี่ง่ายสุดแล้ว นะ เนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะ เพราะนั้นลูกเราจะดีเองหลายโรงเรียนตอนนี้หลายพันโรงเรียนทั่วประเทศ ที่เราทำโครงการให้ท่องพุทธวจนะ หน้าเสาธงทั้งโรงเรียน <coughs> เกรดเฉลี่ยของนักเรียนทั้งโรงเรียนดีขึ้นพรึบยกโรงเรียนเลยครูงง นะหลายภาคมันไม่เกิดที่ภาคเดียวภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้นะ อาการเดียวกันและอาการที่ครูเจอก็คือนักเรียนเรียบร้อยขึ้น พูดจาง่ายขึ้นฟังมากขึ้น นะการเรียนดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอย่างนี้ อากัปกิริยาดี นะนี่คือผลแบบพื้นๆเลยที่ได้แล้วก็เห็นได้ชัดในด้านกายภาพเลย นะ ดังนั้นนี่แค่เอาคำพุทธเจ้ามาท่องนะท่องทุกวันท่องทุกวัน แล้วเราก็ให้เสริมว่าทุกชั่วโมงขอให้นั่งสมาธิ อย่างน้อย ขอนาทีหนึ่งจริงๆพระพุทธเจ้าขอเวลาแค่ลัดนิ้วมือ บอกถ้าภิกขุเจริญอานาปานสติ แม้ชั่วกาลเพียงลัดนิ้วมือ เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปยายถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่ายิ่งมากยิ่งดี น้อยๆขอลัดนิ้วมือเราก็เลยบอกขอนาทีหนึ่ง ขอความร่วมมือครูทุกคน1 นาทีก่อนสอน ให้นักเรียนนั่งสงบสงบรู้ลมหายใจ จากนั้นเนี่ยนักเรียนมันจะเรียนดีขึ้นเองโดยอัตโนมัตินะ การที่เรียนไม่ดีเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะแต่จิตไม่เป็นสมาธิมันนั่งอยู่ในห้องเรียนแต่ใจมันไปที่ห้างร้านแล้วมันไปเล่นไปจะไปเตะฟุตบอลแล้วจะไปกินก๋วยเตี๋ยวไป ใจมันไม่อยู่กับปัจจุบันเข้าใจไหม ดังนั้นทำยังไงจะฝึกให้คนมีจิตอยู่กับปัจจุบันทำสมาธิ วิธีทำสมาธิทำยังไงนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกอานาปานสติ พระพุทธเจ้าเองก็ใช้อานาปานสติ บอกภิกขุทั้งหลายเมื่อครั้งก่อนเรายังเป็นโพธิสัตว์ เราอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมากคืออานาปานสติสมาธิ ทำให้กายของเราไม่ลำบากตาของเราไม่ลำบากและจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทาน บอกภิกขุทั้งหลายถ้าเธอทั้งหลายต้องการให้กายไม่ลำบากตาไม่ลำบากและจิตของเธอก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานแล้วไซ อานาปานสติสมาธินี่แหละอันเธอทั้งหลายพึงกระทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี แค่เอาใจมาตั้งอยู่กับกายคือลม พระศาสดาบอกความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจบุคคลนั้น เปรียบเหมือนมหาสมุทรอันบุคคลต้องด้วยใจแม่น้ำน้อยใหญ่ทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่มหาสมุทรทั้งหมดเข้าใจไหม หลักการง่ายๆแล้วเวลาทำอย่าตั้งใจมาก หรืออย่า ละหลวมเกินไปให้ตั้งใจพอดีพอดีพระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนการจับนกด้วยมือบีบแรงไปนกตายจับหลวมไปนกหลุดมือ ให้จับพอดี นี่การทำอานาปาแล้วถ้าจิตหลุดออกจากลมไปทำยังไง พระองค์ให้ละนันทิ ทิ้งความคิด ให้เร็วที่สุด ความเร็วในการทิ้งอารมณ์เป็นเครื่องวัดความก้าวหน้าในการภาวนา ว่าคนคนนี้ นั่งสมาธิคุณจะนั่งมากี่สิบปีก็ตามก้าวหน้าไหมเนี่ยวัดยังไงทิ้งอารมณ์ได้เร็วไหม โกรธมาดีใจมาทิ้งได้เร็วไหม นะใครทิ้งได้เร็วดุจกระพริบตาปุ๊บดับเลย พระเจ้าเรียกเธอมีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ ใกล้บรรลุธรรมละ